โปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 สัปดาห์ที่ 2 วันเสาร์ที่ 13 สิงหาคม 2565 เวลา 6:30 ช่วงเย็น แอสตันวิลล่าพบเอฟเวอร์ตัน เวลา 3 ทุ่ม อาร์เซนอลพบเลสเตอร์ซิตี้ ไบรตันพบนิวคาสเซิล แมนเชสเตอร์ซิตี้พบพอร์ตมัธ เซาท์แฮมป์ตันพบลีดยูไนเต็ด วูฟแฮมป์ตันพบฟูแล่ม เวลา 5 ทุ่มครึ่ง เบรนท์ฟอร์ดพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคม 2565 เวลา 2 ทุ่ม นอตติงแฮมฟอเรสต์พบเวสต์แฮม เวลา 4 ทุ่มครึ่ง เชลซีพบสเปอร์ส คืนวันจันทร์ที่ 15 สิงหาคม 2565 เวลาตี 2 ลิเวอร์พูลพบคริสตัลพาเลซ